สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ หกสิบ ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้มี pattern ใหม่ครับ คิดจาก หนึ่ง และ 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 และตัวแรกที่เห็นอยู่ตอนนี้คือและของ หนึ่ง รวมกับ sixteen note ตัวแรกของ สอง นะครับ ส่วนและตัวที่ สอง ก็คือ และของ สอง รวมกับ sixteen note ตัวแรกของ สาม จากนั้นทำการทายและตัวแรกเข้ากับและตัวที่ สอง แต่จะไม่รวม eighth note เป็น quarter note นะครับ เพราะมันจะทำให้ pattern ดูแปลกๆ และเอาจริงๆนะครับ ตลอดชีวิตคุณอาจจะไม่ได้เห็น pattern นี้ในเพลงที่คุณเล่นเลยก็ได้ครับ แต่ฝึกไว้ก็ดี เพราะถ้าคุณปรบได้ มันก็ทำให้คุณแม่นสัดส่วนโน้ตขึ้นไปอีก pattern ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ หนึ่ง และ และ และตัวสุดท้ายคือและของ สาม นะครับ ฟัง metronome และกะส่วนโน้ตดีๆนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่งและและและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและหนึ่งและและหนึ่งและและสามหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งสองและหนึ่ง และหนึ่งและ และหนึ่งสองและและหนึ่งและและหนึ่งและและและหนึ่งและสองและหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและ หนึ่งและและหนึ่งสองและ รอบที่สอง หนึ่งและและและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและหนึ่งและและหนึ่งและและสามหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งสองและหนึ่ง และหนึ่งและ และหนึ่งสองและและหนึ่งและและหนึ่งและและและหนึ่งและสองและหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและ หนึ่งและและหนึ่งสองและ รอบที่สาม หนึ่งและและและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและหนึ่งและและหนึ่งและและสามหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งสองและหนึ่ง และหนึ่งและ และหนึ่งสองและและหนึ่งและและหนึ่งและและและหนึ่งและสองและหนึ่งและสามและหนึ่งและ และหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและ หนึ่งและและหนึ่งสองและ รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ หกสิบเอ็ด ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายของ Compound Time ขอบคุณครับ สวัสดีครับ